สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้าน ชาชาดา ชากาแฟโบราณนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่ซอยไหนครับ
อยู่ที่ซอยรามคำแหง 17 นะครับ
ครับ นี่นะครับ ชื่อร้านชาชาดาชากาแฟโบราณนะครับ อยู่หน้าไปรษณีย์หัวหมากนะครับซอยรามคำแหง 17นะครับ สวัสดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สั่งโกโก้นะครับโกโก้เย็นนะครับ
ได้ค่ะ
โกโก้เย็นแล้วก็ กาแฟร้อนมีไหมครับ
นี่ค่ะ
ครับกาแฟร้อน2อย่างนะครับ
ค่ะหวานมันไหมคะโกโก้
โกโก้หวานมันครับ
ได้ค่ะ ป้าด่าแล้ว
โกโก้นะครับ
โกโก้นะคะหวานมันนะคะ
โกโก้2ช้อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หวานมัน
โกโก้ยี่ห้ออะไรครับ
ของทิวลิปค่ะ
ของทิวลิปนะครับ
ว่าหวานมันนะคะ
นมข้นหวาน
ค่ะ นะคะ นี่นมเมจินะคะ
นมเมจินมสดนะครับ
ค่ะ
ขายแก้วเท่าไหร่ครับ
ขาย25 บาทค่ะ
25 บาทนะครับ เมื่อกี้สั่งกาแฟร้อนนะครับ เปลี่ยนใจนะครับเป็นกาแฟเย็นนะครับกาแฟเย็นนะครับ
ได้ค่ะ กาแฟเย็นจะดีกว่านะคะ กาแฟเย็นเป็นของเนสนะคะ
ครับ
ทานหวานมันได้ไหมคะ
ครับได้ครับ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะปิดเฉพาะวันพระวันเดียวค่ะ
ครับ เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่7 โมงตั้งแต่7 โมงถึงประมาณ4 โมงครึ่งอะค่ะ
4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ช่วงนี้พอได้เหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าปกติ
ร้านชาชาดา มีวงเล็บป้าดอกไม้ด้วยนะครับ ป้าดอกไม้คืออะไรครับ เป็นชื่อป้าใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ เด็กๆเขาตั้งให้
อ๋อ นึกว่าเคยขายดอกไม้มาก่อนครับ
ไม่ค่ะเมื่อก่อนนี้เด็กๆเขาตั้งให้ เด็กๆที่เดอะมอลล์บอกว่า
ครับ
เขาไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรเขาไม่รู้จักชื่อ ก็เลย
อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมชื่อป้าดอกไม้นะครับ มีดอกไม้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ผมมีดอกไม้เสื้อก็ดอกไม้ด้วยนะครับ โกโก้ก็25กาแฟเท่าไหร่ครับ
ก็25เหมือนกันนะคะ
25นะครับ
นี่นะลูกนะ
เกตตี้จ่ายตังค์ป้าเขาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ให้นามบัตรป้าเขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขายดีรวยเฮงนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
เกตตี้บริการผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับทุกผู้ชมครับ ลาไปแล้วครับร้านชาชาดาชากาแฟโบราณนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ